ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไผ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไผ่ยิปซี นางไม้ไผ่ยิปซี นางไม้ไผ่ยิปซี
จ้อจ้อบลาบลาบลานะคะเป็นคลิปนี้เป็นคลิป random นะจ๊ะ random ไม่ต้องเลือกไพ่ค่ะนะจ๊ะก็เป็นของ เราทุกคนนะจ๊ะเราก็มาล้วงใจเขา เราอยากล้วงเข้าไปในใจของเขาอะ <laughs> ล้วงเข้าไป ในใจของเขาในตอนนี้มันเป็นยังไง <laughs> อยากรู้อะไรประมาณนี้นะคะ อู้ในใจเขาตอนนี้ ยัง เขาเรียกว่ายังไม่มีจุดหมาย ไม่รู้จะเอายังไง ไม่รู้จะเอายังไงดีตัวเขาเองเขาก็ไม่มีจุดหมายที่จะเลือกได้เลือกไม่ได้ไม่รู้จะเอาอะไรยังไงกับชีวิตตัวเองเหมือนกันนะไอ้นนก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาไอ้นนก็ไม่พอใจนี่ก็ไม่ถูกใจน่าจะหงุดหงิดอยู่ในช่วงนี้นะหงุดหงิดถึงเรื่องของการงานก็คืออยากจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการงานสงสัยคิดมากคิดหนักในเรื่องของการงานนะรู้สึกตอนนี้มันหมดแรงไม่มีแรงเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยล้าแล้วก็แบบเจ็บป่วยด้วยนะคะในใจเขาตอนนี้มันเหมือนกับว่า มัน หมดหวังนะสิ้นหวังเนี่ยเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันคิดถึงคุณนะคิดถึงมากๆแต่ว่าก็สิ้นหวังมันมีความที่แบบว่า take action อะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็เลยรู้สึกผิดหวังสิ้นหวังนะอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะอยากติดต่อสื่อสารมากอยากให้คุณ โพสต์หรือว่าติดต่อเขามาหรือว่าอยากให้เขา แบบหรือว่าอยากให้เราอ่ะ เป็นการ take action ก่อนอะไรอยากรู้หรือไม่งั้นก็อยากรู้ใจเรานะคะตอนนี้เขาวุ่นวายมากๆนะคะทั้งเป็น มีปัญหาเรื่องในงานหรือว่ามีปัญหา หลายๆอย่างในชีวิตของเขานะวุ่นวายมากๆนะคะ เขาอะคิดถึงคุณนะรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละคิดถึงคุณรักคุณเหมือนเดิมยังรักอยู่แล้วก็อยาก action มากๆแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงสถานการณ์มันไม่เอื้อนะคะคิดถึงมากคิดถึงจริงๆแต่ว่า มัน มันมีความที่แบบว่านะ มันยัง take action ไม่ได้ถึงแม้อยากจะ take action มากแค่ไหนก็ตามแต่ตอนนี้เขาอ่ะก็มีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของภายในครอบครัวธุรกิจการงานการดำเนินงานของครอบครัวของเขาแล้วก็ ในภายในชีวิตของเขานะคะยังมีความวุ่นวายอยู่นะเขาคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้สนใจเขาแล้ว เขาคิดว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้อยู่แล้วเราก็มีงานทำเราก็มีอะไรทำของเราเราก็อยู่ อยู่แบบคล้ายๆกับว่า อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะไม่ได้คิดถึงเขาแล้วอะไรเขาคิดแบบนี้นะอาจจะไม่ได้คิดถึงเขาแล้วมั้งอะไรแบบนี้นะเขาก็คิดไปต่างๆนานานะเขาน่ะยังคิดถึงเราอยู่แล้วก็พยายามเข้ามาส่องเรานะส่องแล้วก็ชื่นชมเรา ยังมีเราอยู่ในชีวิตอยู่รักอยู่ส่องอยู่แบบแล้วก็อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของเราอยากรู้ว่าเราเป็นอย่างไรมีใครแล้วหรือยังอยากจะ ติดต่อสื่อสารอยากพูดคุยอยากคล้ายๆกับว่าสมมติว่าเราลงโซเชียลอย่างเงี้ยเขาก็อยากมาคอมเมนต์หรือไม่งั้นก็อยากจะทักเข้ามาถามในห้องแชทนะคะแล้วก็แบบเขาก็เห็นว่าเราโปรไฟล์ดี เห็นว่าเราโปรไฟล์ดีอยู่ได้ด้วยตัวเองอาจจะมีใครไปแล้วหรือเปล่าแต่สิ่งที่เราโพสต์เราก็โพสต์แบบ เหมือนกับว่า โพสต์แบบ คนเดียวอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะแต่เขาก็คิดว่า ใครนะที่ถ่ายรูปให้ ที่เรามาโพสต์เนี่ยมันต้องมีคนยืนถ่ายรูปอยู่ข้างหลังแน่ๆอะไรแบบนี้นะ <laughs> เขาก็คิดไปต่างๆนานานั่นเองนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะแต่ก็ยัง หาหนทางไม่เจอ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็อยากจะทักมาอยากจะไปหาอยากจะมาหาด้วยนะ คุณเขาอยากมาหาคุณด้วยนะไม่ใช่ว่า เขาไม่ได้อยากมาหา คุณนะเขาอยากมาหาคุณแต่สถานการณ์มันไม่เอื้อไงก็เลยต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของระยะทางไกลเรื่องของระยะห่างเรื่องของปัญหาประเด็นต่างๆที่ยัง take action ไม่ได้แล้วมันเป็นความที่แบบขัดใจจังเลยแบบทำอะไรไม่ได้อะค่ะไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็เลยต้องรอเวลานะเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็รอเวลาที่ จะได้พบเจอเราหรือรอเวลาที่จะได้กลับมาดีลกับเราใหม่หรือว่าได้รอเวลาที่ได้ส่องกันได้คุยกันได้พบได้เจอกันอะไรประมาณนี้เขา เฝ้ามองคุณอยู่เงียบๆนะคะ ไม่ action อะไรเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เขายัง action อะไรไม่ได้ตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะรักคุณมากแต่ว่าเขาก็ action ไม่ได้ แต่เขาก็มี plan นะคะ มี plan ที่จะแบบ action กับคุณ เพราะว่าเขายังคิดถึงคุณมากๆ นั่นเอง คุณเป็นคนที่เลิศเลอ perfect สำหรับเขามากๆ คุณเป็นคนที่แบบ เขาแบบปลื้มมากๆปลื้มสุดๆถ้ารักก็รักมากๆนั่นไงไพ่รักไพ่ love ก็ออกมานะ King of Cup เนี่ย รักคุณปลื้มคุณหลงไหลคลั่งไคล้คุณนะคะ แต่มันมีความเกี่ยวกับเรื่องของความอดทนสูงนะคะ อยากจะมาtake action กับคุณอยากจะมาหาคุณนะคะ แต่ว่ามันมีความประเด็นมีความปัญหา เขาอะตอนนี้เขาก็ไม่ได้ค่อยสบายนัก อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วย หรือมีปัญหาในเรื่องของในการงานปัญหาครอบครัวหรือปัญหาในชีวิตประจำวันของเขาอยู่นะคะ ก็เลยยัง take action ไม่ได้ เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากจะ มามีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาอยากมามีความสุขใน moment ที่เคยมีความสุขกับคุณอีก เขาอยากติดต่อสื่อสาร เขาอยากกลับมารักกับคุณอีก เขาอยากให้คุณกับเขาได้กลับมารักกันอีก อยากอยู่กับคุณ อยากเป็นคู่ของคุณ อยากให้คุณรัก อยากให้คุณ หลงเขาเหมือนอย่างที่เขาเป็นกับคุณนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ แม่หมอมองว่านะ คุณกับเขาก็เป็นเนื้อคู่กันแหละ ต่างคนต่างรักกันนะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันยังไม่เอื้อ เราก็ต้องรอรอรอนั่นเองนะคะ เป็น random แบบสนุกสนุกขำๆนะคะ ไม่อินไม่นอยไม่ดราม่านะคะ อ่านเป็นแบบ guideline ให้เป็นแนวทางชีวิตของเราได้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูฟังใจเขานะคะ ฟังใจเขาว่าเขา ล้วงใจเขาเนี่ย ฟังใจเขาเนี่ย ตอนนี้ใจเขาเป็นอย่างไรบ้างกับเรานะจ๊ะ ในจิตใจของเขานะคะ ฟังใจกันนะคะ ใจเขาเป็นอย่างไรบ้าง มันเจ็บปวดนะคะ คนที่ฆ่าฉันเขารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกหมดแรง รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อแท้นะคะ เพราะเขาเหมือนกับว่าเขากำลังเล่นของสูงอยู่ ก็คุณเหมือนเลิศเลอ perfect จะตายใช่ไหมทีนี้ก็เท่ากับที่เดิมก็หมายถึงว่าเขาน่ะแบบ อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณ แต่คิดไปคิดมาเขาก็ยังไม่กล้านั่นเองนะคะ รักเขารักคุณ แล้วเขาก็อยากให้คุณรักเขานะคะ เขาอยากให้คุณ take action อะไรบ้าง ให้เขารับรู้บ้างว่าคุณรักเขา เขาอยากให้คุณโพสต์ story บ้างว่าแบบมันแบบสื่อว่ารักเขาอะไรแบบเนี้ย นะคะ ตอนนี้เขาเจ็บป่วยจริงๆด้วยคุณนะ <coughs> นะเขามีปัญหาเขาเจ็บป่วยเขาไม่สบายในวันที่เขาป่วยเนี่ยเขาคิดถึงแต่คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะคนในครอบครัวของเขาหรือคนในรายล้อมหรือว่าคนในชีวิตของเขาเขาไม่ได้คิดถึงนะเวลาเขาเจ็บป่วยหรือมีปัญหาเขามักจะคิดถึงคุณนะแต่เขาก็อดทนอ่ะฉันก็สู้คนอ่ะถึงแม้ว่าคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถที่จะ take action ได้นั่นเองนะคะมีอะไรอีกนะคะมาดูในฟังใจเขาอีกมีอะไรอีกนะเนี่ยเขามีภาระหน้าที่นะสืบทอดเจตนารมณ์มีภาระหน้าที่แค่หลับตาเวลาเขาเหนื่อยเขาไม่สบายเขาก็หลับตาลงเขาก็จะเห็นหน้าคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะจักรยานสีแดงเขา อยากจะวาร์ปมาหาคุณนะคะอยาก take action มากๆแต่ว่าอยากติดต่อสื่อสารมากเพราะว่าคุณคือความสุขของเขาแต่ว่ามันก็ take ไม่ได้นะอาจจะมีประเด็นปัญหาอะไรต่างๆนะคะเขาก็ได้แต่เฝ้าละเมอเพ้อพบเป็นก้อนหินละเมอนะคะเฝ้าแอบส่องแอบมองคุณเฝ้า คิดถึงคุณในวันที่เคยมีความสุขต่อกันแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังจะยืนยันนะคะว่าเขายังรักคุณ ยืนยันว่าเขารักคุณมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้เขาก็อยากจะกอดคุณมากๆอยากจะทำอะไรต่อมีอะไร นั่นเองนะคะว้าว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 นะทีนี้เราก็ มาดูซิว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เขาคิดอะไรอยู่ด้วยไพ่ thinking นะเขาคิดอะไรอยู่จ้าเรามาล้วงความคิดความรู้สึกของเขามาล้วงใจเขาในตอนนี้อ่ะเขาคิดอะไรอยู่จ้าคิดอะไรอยู่จ้านะจ้า วู้หัวใจฉันเต้นแรงแสดงว่าเขาเข้าไปส่องคุณหรือเขาเห็นคุณตัวเป็นๆเนี่ยหัวใจเขาเนี่ยเต้นแรงแล้วเขามีความรู้สึกกับคุณตลอดเอ๊ะ หัวใจก็เลยเต้นแรงรอคอยที่จะได้พบกันรอคอยที่จะพบกันนะเขารอคอยตลอดนะคะที่เขาอยากจะพบอยากจะเจอคุณนะคะไม่ว่าจะหลับหรือตื่นเธอก็อยู่ในหัวของฉันตลอดเวลานั่นเองนะคะเธอเป็นเหมือนกันกับฉันหรือเปล่านะที่เอาเธอออกจากหัวไม่ได้นะจ๊ะเธอเป็นอย่างไรบ้างกับการที่จะต้องเงียบใส่กัน นะในความคิดของเขาก็เป็นประมาณนี้เขาก็อยากรู้ว่าเราเป็นอย่างไรบ้างเขาก็ เข้าเฝ้ามาส่องคุณแล้วเขาอยากรู้ว่าคุณเป็นเหมือนเขาไหมที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะเอ้ย นะประมาณนี้นะคะดูซิว่าเขาคิดอะไรอีกนะจ๊ะเขาคิดอะไรอยู่อีกฉันอยากอยู่ในอ้อมกอดของเธอไพ่ฟังใจเมื่อกี้ก็แบบอยากกอดอ่ะจริงๆนะเขาอยากกอดคุณแล้วเขาก็อยากอยู่มามีความสุขกับคุณมาอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันแล้วก็มามี อะไรต่ออะไรมีอะไรเฮ้ยไม่อยากคิดลึกไม่อยากคิดไปไกลนะจ๊ะถึงยังไงเขาก็รักไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงตอนนี้เขาก็รักคุณน่ะนะน่ะเธอคือจิตวิญญาณที่ตามหลอกหลอนฉันตลอดเวลาว้าวนะ คะอยากได้กำลังใจจากเธอจังเนี่ยเห็นไหมวันที่ฉันป่วยเนาะไพ่ฟังใจก็คือในวันที่ฉันป่วยเนี่ยเขาอยากได้กำลังใจจากคุณนะทักมาหาหน่อยสินี่ไงเห็นไหมเขาอยากให้คุณทักเขาอยากให้คุณโพสต์เกี่ยวกับสื่อการสื่อสารที่แบบว่าคุณยังมีเขาอยู่หรือไม่งั้นก็ แบบ อยากให้คุณทักเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณ action action อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้มาดูว่าเขาอยากบอกอะไรเราอีกนะคะด้วย ไพ่โชคชะตานะ เขาอยากบอกอะไรเราอีกจ๊ะ ด้วยไพ่โชคชะตานะจ๊ะโชคชะตาฟ้าลิขิตของเรานะจ๊ะ เขาอยากบอกอะไรเราอีกจ๊ะ ยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ เธอน่ะไม่เคยแคร์ฉันเลยเธอก็ no สน no care ฉันเหมือนกันอะไรแบบนี้นะ เธอเป็นเนื้อคู่ของฉันนะฉันเชื่อว่าเธอเป็นเนื้อคู่ของฉัน ว้าวนะฮะ อยากให้รู้ว่าฉันน่ะรักเธอนะฉันอยากให้รู้เธอจะเชื่อหรือเปล่าแต่ฉันอยากให้รู้ว่ารักยังไงก็รักขึ้นมา2 ครั้งแล้วนะคะยังไงก็รักไม่ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรฉันก็รักเธอรักเธอและรักเธอแต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องปล่อยไปก่อนนะแล้วค่อยมาคุยกันหรือค่อยมาเคลียร์ปัญหาที่มีต่อกันอะไรประมาณนี้นะคะ จะฟันฝ่าอุปสรรคนะอุปสรรคที่มี ต่อเราสองคนเนี่ยจะฟันฝ่าอุปสรรคนะเพราะเราอ่ะมีความผูกพันกันตัดกันไม่ขาดหรอกนะจ๊ะ ไปกับฉันไหมต่อสู้ไปด้วยกันไหมจะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันไหม นะจ๊ะตอนนี้อยู่ในการตัดสินใจนะเธอตัดสินใจฉันก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะจ๊ะ ดูกันไปก่อนตอนนี้ก็คือส่องกันดูกันไปก่อนว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะฉันอยากพิชิตใจเธอให้ได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ แล้วก็ฉันน่ะยอมเธอคนเดียวนะ <laughs> นะคะเขาว่ายอมคุณคนเดียว รักคุณนะคะทีนี้เขามีอะไรอยากจะบอกอีกนะคะด้วย Talk about me inside his mind เขามีอะไรอยากจะบอกเราอีกจ๊ะ Talk about me นะจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ ฉันจำเป็นต้องซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกนั้นได้นะ อ้าวในทุกๆวันฉันเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอว้าว นะคะถึงแม้ว่าอยู่ไกลกันเขาก็เฝ้ารอคอยที่จะได้เข้ามาส่องสตอรี่หรือ การโพสต์นะคะ ฉันอดยิ้มไม่ได้จริงๆเมื่อพบคุณว้าว ก็คือเวลาเขาได้พบคุณตัวเป็นๆหรือเข้ามาส่องคุณแล้วเจอคุณโพสต์หรือดูโปรไฟล์ของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็อดยิ้มไม่ได้นะคะ แค่ได้เห็นหน้า หัวใจฉันมันก็สั่นว้าวเขามีแบบเขามี อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเขามี passion กับคุณอ่ะมีพลังงานดึงดูดมี passion กับคุณอ่ะมันมีความรู้สึกมากๆอะเวลาที่เห็นคุณหรือเจอคุณหรืออะไรเกี่ยวกับคุณอะมันมีความรู้สึกอะกระตุ้นให้เขาอะมันสั่น <laughs> ไปต่อกับฉันได้ไหมในฐานะอะไรก็ได้เหมือนกับแบบเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปอะนะคะเขาก็เลยอยาก ไปให้ไปต่ออย่างเงี้ยเนาะ ในใจฉันนะมีแต่เพียงเธอนะอู้ ว้าวนะ แล้วก็คุณนะคือแสงสว่างของฉันนะ You are in my heart คุณนะอยู่ในใจของฉัน อือหือ จ๊ะแล้วก็เพิ่งรู้ตัวเองว่ารักเธอมากกว่าสิ่งใดโอ้เขาเพิ่งรู้ตัวเองนะว่าเขารักคุณน่ะ หายเหนื่อยทันทีที่คิดถึงคุณนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกด้วย Talk about me inside his mind นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่า แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ด้วยไพ่ Oracle นะ แล้วความสัมพันธ์นี้ล่ะ จะเป็นไปในทิศทางไหนแบบไหนอย่างไรนะคะ ด้วยไพ่ Oracle นะจ๊ะ ว้าว The Loving Woman ก็คือ คุณก็รักกันนั่นแหละ จะเป็นไปที่ทิศทางแบบไหน อย่างไรก็แล้วแต่ก็ตามนะคะ คุณคือคนที่เขารักจริงๆ รักมากมาย optimism ก็ขอให้คุณน่ะมองโลกไปในแง่ดีในทุกสิ่งทุกอย่างจะมีวันใหม่เสมอวันที่ ได้รักกันนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน เขาก็ไม่สนใจ เขาก็ไม่ฟัง เพราะว่าหัวใจของเขาอะเป็นของคุณ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ต้องแบบคล้ายๆกับว่าเขาก็ต้องหาหนทางที่จะต้อง take action กับคุณ แล้วคุณกับเขาจะได้ take action ต่อกันอย่างแน่นอนค่ะ มาดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเรานะ อยากจะแนะนำอะไรเรานะคะไพ่นางฟ้านะคะ อยากจะบอกอะไรเรา อยากจะแนะนำอะไรเรานะ มาดูไพ่นางฟ้า อยากจะแนะนำอะไรเราจ๊ะ ว้าวไพ่นางฟ้าบอกให้เราทำสมาธินะ หรือเล่นโยคะ หรือออกกำลังกาย หรือจะฟังเพลง หรือจะทำอะไรที่ให้จิตใจของเราสงบ ไม่ต้องคิดฟุ้งซ่าน ไม่ต้องคิดมาก นั่นเองนะคะ ทำจิตใจให้เป็นปกติทำจิตใจให้เป็นสมาธิไม่ต้องคิดมากยังไงเขาก็รักเพราะว่าเราดูมาข้างต้นน่ะคือเขารักเราจิตใจเขารักเราอย่างแน่จริงแท้แน่ถูนะคะก็คือมีการ ต้องให้อภัยกัน healing ตัวเองให้อภัยกันไม่ว่าปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นก็ตามต้องมีการ ให้อภัยแล้วก็ แบบว่า โบยบินไปในทิศทางใหม่นะคะเทวดานางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยดูแลคุณนะคะแล้วก็จะนำ ข่าวสารหรือจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณได้รับรู้นะคะมี ข่าวสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมาบอกคุณก็คือจะมีการสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะมาบอกให้คุณได้รู้หรือว่ามี sixth sense หรือมีสัญชาตญาณหรือมี จิตวิญญาณที่สามารถสื่อและรับรู้ ผ่านการนำทางของนางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะตอนนี้ก็ขอให้อยู่กับตัวเองนะคะ healing ตัวเองแล้วก็ให้มีความสุขแล้วก็ใคร่ครวญคิดตรึกตรองในสิ่งที่เกิดขึ้นนะจ๊ะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้สมหวังดังใจอย่างจริงแท้แน่ถูกค่ะ ก็จบไปนะคะสำหรับแรนดอมใน คลิปนี้นะคะแม่หมอก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสมหวังนะคะแล้วก็ขอให้ มี เขาเรียกว่ามี นิมิตหมายมีมิติหรือมีนิมิตที่ดีอันดีเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้นะจ๊ะขอให้คุณสมหวังกับเขานะคะหรือไม่งั้นก็ได้รับรู้กันและกันว่าโอเครักกันอยู่ยังมีกันและกันอยู่นะได้รับรู้แล้วก็มีการสื่อสารถึงกันได้นะคะก็จบไปนะคะสำหรับคลิปแรนดอมนี้จ้อจอจอบลาบลาบลาจ้า